สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องพระประวัติพระนางสิริมหามายา พุทธมารดาแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนางสิริมหามายา ทรงเป็นบุคคลสำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา ในฐานะที่ทรงเป็นพระพุทธมารดา ผู้ให้ประสูติการแก่เจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ซึ่งต่อมาได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระประวัติของพระนางเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมและเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ ซึ่งสะท้อนถึงการบำเพ็ญบารมีมาอย่างยาวนาน การชาติกำเนิดและตระกูล พระนางสิริมหามายา ทรงเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าอัญชนะ กษัตริย์ผู้ครองกรุงเทวทหะ แห่งแคว้นโกลิยะ พระมารดาทรงพระนามว่าพระนางยโสธรา พระนางทรงมีพระคณิษฐา หรือน้องสาวร่วมพระมารดาเดียวกัน คือ พระนางมหาประชาบดีโคตมี ตามพระราชประเพณีในสมัยนั้น กรุงเทวทหะ และกรุงกบิลพัสดุแห่งแคว้นสักกะ ซึ่งปกครองโดยพระเจ้าสุทโธทนะมีความสัมพันธ์ฉันเครือญาติที่แน่นแฟ้น และมีการอภิเษกสมรสระหว่างสองราชวงศ์เสมอมา พระนามสิริมหามายา มีความหมายว่าผู้ทรงไว้ด้วยซึ่งมายาอันยิ่งใหญ่ และเป็นสิริซึ่งสะท้อนถึงพระสิริโฉม และพระคุณสมบัติอันงดงามของพระนาง การอภิเษกสมรส เมื่อพระนางสิริมหามายาทรงเจริญพระชนพรรษาขึ้น ทรงได้รับการอภิเษกสมรสกับพระเจ้าสุทโธทนะ กษัตริย์แห่งกรุงกบิลพัสดุแคว้นสักกะ การอภิเษกสมรสครั้งนี้ เป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างสองนครให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น พระนางทรงดำรงตำแหน่งพระอัครมเหสี และทรงเป็นที่รักใคร่เคารพของพระสวามีและปวงประชาเป็นอย่างยิ่ง พระสุบินนิมิตและการตั้งพระครรภ์เหตุการณ์สำคัญอันเป็นปฐมบทแห่งการอุบัติขึ้นของพระพุทธศาสนาได้เกิดขึ้นในคืนวันเพ็ญเดือน 8 หรือวันอาสาฬหบูชา ขณะที่พระนางสิริมหามายาทรงรักษาอุโบสถศีลณปราสาทที่ประทับ พระนางได้ทรงพระสุบินนิมิตไป ว่าท้าวมหาราชทั้งสี่ได้อุ้มพระนางพร้อมกับพระแท่นบรรทมไปยังป่าหิมพานต์ณที่นั้นเหล่าพระเทวีของท้าวมหาราชได้เชิญเสด็จไปส่งน้ำในสระอโนดาตชำระล้างมลทินแห่งมนุษย์ แล้วทรงเครื่องทิพย์จากนั้นได้เชิญเสด็จให้บรรทมในวิมานทอง บนภูเขาสีเงิน ซึ่งณที่นั้นพญาช้างเผือกเชือกหนึ่ง ได้ชูงวงจับดอกไม้บัวขาวที่เพิ่งบานใหม่ๆ ส่งเสียงร้องเข้ามาในวิมาน แล้วกระทำประทักษิณหรือเดินเวียนขวา พระแท่นบรรทมสามรอบก่อนที่จะเข้าสู่พระครรภ์หรือท้อม ด้านขวาของพระนาง เมื่อตื่นบรรทม พระนางได้กราบทูลพระสุบินนิมิตแด่พระเจ้าสุทโธทนะ พระองค์จึงได้มีรับสั่งให้เชิญพราหมณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์มาทำนาย พราหมณ์ทั้งหลายได้กราบทูลพยากรณ์เป็นเสียงเดียวกันว่า พระนางสิริมหามายาทรงตั้งพระครรภ์พระโอรสผู้มีบุญญาธิการสูงส่ง หากเสด็จอยู่ครองราชสมบัติจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่หากเสด็จออกผนวดจักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศาสดาเอกของโลก นับตั้งแต่ทรงพระครรภ์พระนางสิริมหามายาทรงได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี และทรงมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง การประสูติเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อพระครรภ์แก่จวนจะครบกำหนด 10 เดือนตามธรรมเนียมพราหมณ์ พระนางสิริมหามายาจึงกราบทูลลาพระเจ้าสุทโธทนะเพื่อเสด็จกลับไปยังกรุงเทวทหะ อันเป็นบ้านเกิดของพระนาง เพื่อประสูติพระโอรสตามราชประเพณี ในระหว่างการเสด็จทางราชดำเนิน เมื่อขบวนเสด็จมาถึงสวนลุมพินีวัน ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างกรุงกบิลพัสดุและกรุงเทวทหะ พระนางทรงมีพระประสงค์จะประพาสอุทยาน ขณะที่ทรงดำเนินไปใต้ต้นสาละต้นหนึ่ง พระนางได้ทรงเหนี่ยวกิ่งสาละ และในพระอิริยาบถยืนนั่นเอง ก็ได้ประสูติพระโอรสอย่างง่ายดาย ในวันศุกร์เพ็ญเดือน 6 หรือวันวิสาขบูชา ก่อนพุทธศักราช 80 ปี ทันทีที่ประสูติพระราชกุมารทรงสามารถดำเนินด้วยพระบาท7ก้าวโดยมีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับทุกย่างก้าว พร้อมกับเปล่งอาสภิวาจา หรือว่าจาอันองอาจ ว่าอัคโคหัมมัสมิโลกัสสะ เชโถหัมมัสมิโลกัสสะ เศโถหัมมัสมิโลกัสสะ อยัมมันติมาชาติ นัตถิดานิปุณณภโว แปลว่า เราเป็นผู้เลิศแห่งโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดแห่งโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดแห่งโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีกแล้ว การเสด็จสวรรคต หลังจากประสูติพระราชโอรสได้เพียง 7 วัน พระนางสิริมหามายาก็ได้เสด็จทิวังคต หรือสวรรคต ซึ่งตามคติทางพระพุทธศาสนาอธิบายว่า พระครรภ์ที่ประทับของพระโพธิสัตว์นั้น เปรียบสดุจประดุจเจดีย์อันบริสุทธิ์ไม่สามารถให้ใครอื่นมาอาศัยอยู่ได้อีกต่อไป และผู้ที่จะเป็นพระพุทธมารดาได้นั้น ได้บำเพ็ญบารมีมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเมื่อสิ้นสุดภารกิจแล้วจึงหมดอายุไข ภายหลังการเสด็จสวรรคต พระนางได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดุสิต และต่อมาเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ได้เสด็จขึ้นไปโปรดพระพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์โดยทรงแสดงพระอภิธรรมเทศนาตลอดพรรษาเป็นเวลา 3 เดือน เพื่อตอบแทนพระคุณของพระมารดา จนพระพุทธมารดาได้บรรลุเป็นพระโสดาบันในที่สุด